ถ้าอยากสำเร็จในการขายของออนไลน์บนเพจต้องไม่พลาดคลิปนี้นะจ๊ะสำหรับคนที่ขายออนไลน์บนเพจต้องรู้อะไรบ้างค่ะ วันนี้เฟิร์นมีคัมภีร์ที่แม่ค้าออนไลน์ต้องรู้นะคะ กู้คืนการเข้าถึงเพิ่มการเข้าถึงให้เพจของเรานะคะ EP 1 ทำความเข้าใจการขายของบนเพจ Facebook นะคะ แล้วก็การตั้งค่าให้สมบูรณ์ค่ะ การตั้งค่าเพจ การเลือก template ที่เหมาะสม มันจะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบคนอื่นในการที่เราจะขายของนะคะ ในแต่ละฟีเจอร์บนเพจก็มีความหมายของเขานะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่เคยรู้ว่ามันทำงานยังไง หรือว่า template แต่ละอันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ ต้องรู้เลยนะ ข้อ 2 นะคะ EP 2 อัลกอริทึมและการทำ SEO ค่ะ อันนี้ก็สำคัญมากเลยทุกคน เพราะว่าถ้าเราอะเรียนรู้แล้วเราเข้าใจเรื่องอัลกอริทึมของ Facebook ว่ามันทำงานยังไง เราจะสามารถทำ SEO เพิ่มการเข้าถึงให้กับเพจด้วยการใช้ keyword สำคัญได้ด้วยนะคะ EP 3 การเข้าสู่โน้ต ฝังบทความยังไงเพื่อให้การเข้าถึงเพจดีขึ้น EP 4 เรียนรู้การทำงานของอัลกอริทึมแล้วก็สาเหตุที่ทำให้เพจของคุณโดนปิดกั้นนะคะ และการทำผิดนโยบายต่างๆค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจว่า Facebook เขามีนโยบายยังไง เราก็จะทำผิดอยู่เรื่อยๆ แล้วเพจของเราก็จะทำให้เสียโอกาสในการค้านั่นเองนะคะ EP 5 เพิ่มลูกค้าใหม่ๆที่ตรงกลุ่มเข้าเพจแบบไม่ต้องเสียเงิน อุ๊ยทำได้ด้วยเหรอ แล้วมันทำยังไง ต้องมาดูค่ะ EP 6 ลงคอนเทนต์เพิ่มการเข้าถึงนะคะ มีวิธีการลงคอนเทนต์ยังไงบ้าง EP 7 การเพิ่มลูกค้าใหม่ให้เพจด้วยการซื้อโฆษณานะคะ ใครที่อยากเรียนยิง ad โดยตรง ตอนนี้มีโปรโมชั่นสู้โควิดนะคะ ใครที่อยากเรียนยิง ad นะคะ ตั้งแต่การหา interest พฤติกรรมนะคะ ยังไงให้ตรงกับสินค้านะคะ ยิง ad retarget look alike นะคะ custom audience ใช่ไหมคะ การฝัง pixel ค่ะ พวกนี้เข้ามาเรียนในคอร์สเรียนยิง ad ขั้นสูงของเฟิร์นได้เลยนะคะ ลดราคาพิเศษเฉพาะช่วงโควิดนี้นะคะ จ่ายแค่1,000 เดียวค่ะ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ เฉพาะคนที่ CF เรียนยิง ad ใต้โพสต์นี้นะคะ 1,000 บาทพอ <laughs> เอาแค่นั้นพอเข้าไปเรียนได้เลย แล้วมีอะไรถามได้ตลอดนะคะต่อไปค่ะ ขายออนไลน์ในเพจต้องรู้อะไรอีกนะคะ ก็การใช้งานโปรแกรมค่ะ หลายคนยังไม่รู้ว่าตอนนี้มันมีโปรแกรมช่วยนะคะ แล้วก็บางคนก็ยังไม่เข้าใจวิธีการทำงานของโปรแกรมจริงๆนะคะ ถามว่าไอ้โปรแกรมพวกนี้มันเป็น โปรแกรมช่วยอะไรนะ จริงๆมันก็ช่วยได้เยอะหลากหลายมาก แต่ที่ส่วนใหญ่แม่ค้าออนไลน์ใช้กันเนี่ย ก็คือการ broadcast นะคะ การ broadcast คือการส่งข้อความหาลูกค้าทีเดียวไปหมดเลยนะคะ แต่ทั้งนี้เราต้องรู้จักวิธีการ broadcast ด้วยนะ และที่สำคัญคือในแต่ละบริษัทเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางบริษัทเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยแล้วมันจะมีปัญหากับทางระบบ Facebook นะคะ ดังนั้นเนี่ย โปรแกรม broadcast ที่เฟิร์นเอามาเลือกเอามาสอนในนี้คือคัดมาแล้วแล้วเฟิร์นก็ใช้มาประมาณ 2-3 ปีแล้วไม่เคยมีปัญหานะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจะดีมากๆสำหรับ ใครที่ต้องการที่จะเพิ่มยอดขายนะคะ แล้วก็ใช้โปรแกรมนี้เป็นตัวช่วยในการบริหารจัดการเพจของคุณนะคะ การ broadcast เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่จะทำให้เรากระตุ้นยอดขายได้ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของ CRM นะคะ Customer Relation แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างนะคะ จะมีการสอนทำ broadcast ด้วยโปรแกรมด้วยนะคะ ต่อไปนะ จะต้องรู้อะไรอีก ก็จะมี 7 ข้อต้องโฟกัส ถ้าวันนี้คุณทำออนไลน์แล้วคุณไม่โฟกัส 7 ข้อที่เฟิร์นเตรียมไว้ให้ในนี้นะคะ ไม่ปังแน่ ๆ เลยนะคะ ปังยาก แล้วก็อะไรอีก ดึงคอมเมนต์หน้าเพจเข้ากล่องข้อความ อันเนี้ย มันสำคัญยังไงนะ เวลาลูกค้าเขามาโพสต์หน้าเพจ สมมุติว่ามาโพสต์ใต้คอมเมนต์เราใช่ไหมคะ สนใจค่ะ สนใจค่ะ เราอะต้องเป็นคนไปดึงลูกค้าเข้ากล่องข้อความ กรณีที่ลูกค้าเยอะมากหรือว่าเราลืม หรือว่าแอดมินเราลืม ลูกค้าก็หลุดไปเลย ถูกปะ เพราะว่าเขาไม่ได้ถูกดึงเข้ากล่องข้อความ มันจะไม่เข้ามาสู่ในระบบ broadcast ของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีวิธีการดึงลูกค้าจากคอมเมนต์หน้าเพจเนี่ยเข้าไปใน inbox นะคะ ตัวนี้ก็จะมีสอนด้วยนะ อยู่ในคลาสนี้นะคะ วิธีทำ Custom Audience จากอีเมลและเบอร์โทร อันนี้ก็คือสำหรับ คนที่ต้องการยิง ad แบบแม่นๆนะคะ คือขี้เกียจมาลองผิดลองถูก ขี้เกียจมาเลือกความสนใจแล้วนะคะ ฉันต้องการยิง ad แบบจากอีเมลและแบบเบอร์โทรเลยนะคะ จะมีสอนการทำ Custom Audience ยิง ad นะคะ ด้วยอีเมลกับเบอร์โทรด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ หลายคนปัญหา Facebook นะคะ ที่มันชอบขึ้นว่า session หมดอายุ อันเนี้ย ส่วนใหญ่ก็เจอกันเกือบทุกคน <laughs> แต่ถ้าบางคนไม่รู้หรือว่าเคยทำครั้งสองครั้งแล้วลืม ในคลาสนี้จะมีวิธีบอกว่าอันไหนที่ต้องกดข้าม อันไหนที่ต้องกดลบอะไรนะคะ เข้ามาดูได้ วิธีแชร์โพสต์ลงกลุ่มนะคะ EP 13 แชร์โพสต์ลงกลุ่ม สามารถแชร์ได้ใช้โปรแกรมช่วยแชร์ ก็จะประหยัดเวลานะคะ เข้ามาดูนะคะ EP 14 ค่ะ การเก็บฐานข้อมูลลูกค้า ทำไมต้องเก็บ เดี๋ยวนี้ Data is king ใครที่มีฐานลูกค้าอยู่ในมือเยอะ คนนั้นจะได้เปรียบ ดังนั้นน่ะ เราต้องหันมาเก็บข้อมูลลูกค้านะคะ เช่น เก็บอะไรบ้าง เก็บอีเมล เบอร์โทร หรือว่า LINE ลูกค้าประมาณนั้นนะคะ เราจะมีวิธีการเก็บยังไงนะคะ ก็จะมีการสร้างแบบฟอร์ม ซึ่งก็จะมีการสร้างแบบฟอร์มง่ายๆนะคะ ที่เฟิร์นสอนอยู่ด้วยอยู่ในคอร์สนี้ โอ้โห เยอะมาก นอกจากนี้ยังมีคลิปโบนัสอีกนะ ก็คือเพิ่มยอดขาย 3 เท่าด้วยวิดีโอ Premiere นะคะ วิธีการทำวิดีโอ Premiere ทำยังไง ไลฟ์สดแบบให้คนกอกลับดูได้ แล้วก็วิธีดึงคนมาเป็นเพื่อนทีละ 100 คนนะคะ ไม่ต้องไปไล่ add ทีละคน ดึงเพื่อนทีละ 100 คนได้เลยนะคะ แล้วก็แปลง Facebook ส่วนตัวเป็นเพจพร้อมผู้ติดตามทันที 5,000 คนนะคะ นอกจากนี้ยังมีเทคนิคลับการตลาด0 บาท ปั้น Facebook ให้โตไวด้วยโปรแกรมนะคะ เนี่ย หมดเนี่ยปกติอ่ะคือราคาที่ลดแล้วนะคะ เรียนออนไลน์อ่ะมันก็ถูกอยู่แล้ว <laughs> เฟิร์นขายแค่ 1,590 บาทเองนะคะ คือเข้ามาเรียนได้หมดนี้เลยที่พูดมานะคะ แต่ปีใหม่นี้จัดเป็นของขวัญนะคะ แล้วก็สำหรับสู้วิกฤตโควิดกันนะคะ เฟิร์นจะมีราคาที่เรียกว่าเป็น flash sale นะสำหรับใครที่ซื้อคอร์สนี้ CF นะคะ CF คอร์สนี้ใต้โพสต์นี้รับราคาเพียงแค่ 688 บาทค่ะ 688 บาทได้เรียนหมดนี่เลยนะคะ ใครที่สนใจรีบทักด่วนนะคะ เพราะว่าเฟิร์นจะให้แค่ไม่เกิน 20 สิทธิ์เท่านั้นนะคะ รีบสมัครกันด่วนนะ เพราะว่าตอนนี้มีคนจองมาแล้ว 10 สิทธิ์นะคะ ก็เหลืออีก 10 สิทธิ์นะคะ รีบ CF ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ 688 บาทค่ะ แล้วเจอกันในคลาสค่ะ